สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้รถเข้าใหม่ L3208 นะครับ Limited นี่เข้าใหม่สภาพดีๆนะครับรถไล่ยางหลังเต็มๆยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ราคาใบดันผาน5นะครับตาช้าง เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับวันนี้ สวยๆเลยนะครับ เครื่องดีนะครับไม่ 3,000 ชั่วโมงท่อนคลัตช์ยังไม่เคยแกะนะครับวันนี้ ยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้ แห้งดีนะครับเดิมๆยังเพิ่งมายังไม่ทันล้างหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตอนนี้ราคาเก็บสภาพพร้อมใช้ 210,000 บาทนะครับอุปกรณ์ โรตารี่มือหนึ่งนะครับโชคชัย เมตร65ราคา 44,000 บาทนะครับ ผานขุดมันราคาเริ่มต้นที่ 11,000 บาท ผานยกล่องก็ 15,500 ครับ เดี๋ยวไปดูรถฝั่งโน้นนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ รถปี58นะครับ B2140 คันนี้ 185,000 บาทเก็บสภาพพร้อมใช้งาน คันนี้ยันมา 165,000 บาท พร้อมใช้นะครับคันนี้ 245,000 บาทพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ 0850876581 ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพ รถที่เก็บสภาพอันนี้เก็บกำลังถอดเก็บสภาพให้ลูกค้านะครับ ที่จองไว้ คันนี้ L3408 ยังว่างอยู่นะครับคันนี้ กำลังเช็คสภาพให้ คันนี้ เก็บสภาพให้ลูกค้าที่จะมาจองไว้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเอาไปดูรถที่ยังมีขาย คันนี้ลูกค้า โอนมัดจำมา จากจังหวัด อุบลนะครับ วันนี้เราก็ ถอด เปลี่ยนซีลนะครับรอซีล ล้อหน้า คันนี้ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับโอนมาจำมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอบพระคุณมาก คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ L2808 เช็คสภาพพร้อมใช้งาน คันนี้ยังไม่ได้เช็คให้นะครับ เดี๋ยวเช็คให้เก็บสีใหม่ให้ทั้งคันนะครับคันนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ทันเช็คสภาพ นี่ก็เครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดี ตัวนี้ B24 2420นะครับ 175,000 บิวให้ใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ เก็บสีให้ด้วย ใบดันผ่านพวนนะครับ ตัวนี้4708 B55 นะครับ คันนี้ เครื่องอ่อนนะครับเครื่องสตาร์ทติดได้ไฮดรอลิกปกติสมบูรณ์ดีนะครับโฟวินใช้งานได้ ราคาเบาๆครับ 230,000 บาทคันนี้ เครื่องติดขับได้ ไฮดรอลิกปกติดูท้ายเป็นรถไล่ เฉยเดี๋ยววันหลังรีวิวให้ดูนะครับ ที่ใครสนใจมาทดลองขับได้นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ 98,000 คลิป เมื่อวันก่อนนี้ ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ผานก็ดีๆนะครับผาน6ใบ22ท้ายดีนะครับ ซีลล้อหลังแห้งนะครับอันนี้ไฮดรอลิกดี ก็มีรั่วซึมที่ ล้อหน้าบ้างครับ แล้วก็พวก ตัวเครื่องนิดหน่อยเครื่อง ต้องทำนะครับคันนี้ เครื่องหลวม ติดขับได้ สปอร์ตเปิดประทุนนะครับ คันนี้ราคาเบาๆ98,000 บาทครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ยังว่างอยู่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นอีกสักหน่อยนะครับ โรตารี่มือสองแล้วก็มีหลายตัวนะครับ ตัวนี้เมตร 30นะครับ ใครหาอยู่ ตัวนี้เมตร 65ตัวสีเหลืองนะราคา 25,000นะครับ ตัวนี้27,000นะครับ ตัวนี้ราคา 35,000นะครับ ฟาร์มาเทคนะครับ สภาพใช้ดีๆอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้งานน้อย ตัวนี้ขนาด 2 เมตรนะครับ 35,000เหมือนกันนะครับ ขนาด 2 เมตร ตัวนี้ 25,000เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ RX 163D นะครับ ตามสภาพ ราคา 25,000ผานขุดมันตัวใหญ่ๆ ใส่รถฟอร์ดนะครับ ใครหาอยู่ ตัวนี้ราคา 11,000 บาท M 5000 คันนี้ ยังว่างอยู่นะครับ คันนี้เข้าใหม่ยังไม่ทันรีวิวให้ดู คันนี้ สวยๆเลยนะครับ ราคา 265,000 บาท ตอนนี้มีซีลล้อหน้าข้างหนึ่ง รั่วนะครับ ยางหลังดีนะครับ ผาน 6ครับ ผาน 6 เจริญแทรกเตอร์ ท้ายแห้งดีนะครับซีลล้อหลังไม่รั่วนะครับ ยางหลังดีนะครับ 80% ได้อยู่นะครับ คันนี้ 265,000 บาท ตัวนี้ผาน <coughs> 6นะครับ ผาน 6 ใส่รถ70 แรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ใครหาอยู่ราคา 30,000 บาท คันนี้ยังอยู่นะครับ 255,000 บาทนะครับ M 5000 SU นะครับ มากับผาน 5 นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ เช็ครั่วซึมให้นะครับ คันนี้ คันนี้ EF 352T อันนี้ คันนี้ได้ไปไถ ให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้มันมีซีล เดือยหมูรั่วครับที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเช็คให้ ครับ ตัวนี้เครื่องดีๆนะครับ ไม่ไอไม่ควันแรงๆเลย ท้ายก็แห้งดีนะครับ ซีลล้อหลังยังไม่รั่วครับ คันนี้เครื่องดีคันนี้ 45 DI นะครับ 245,000 บาท คันนี้เครื่องดีรับประกันนะครับ เบอร์โทรก็ 0850876581 นะครับ เครื่องดีนะครับอันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไม่หอนเลย คันนี้ 45 เหมือนกันนะครับแต่เป็นรุ่นธรรมดานะครับคันนี้ถ้าตามสภาพนี้เครื่องติดขับได้โฟวินใช้งานได้ 190,000 บาท ยางก็ดี4เส้นนะครับ คันนี้เข้าใหม่นะครับ เครื่องหลวมๆสักเล็กน้อยนะครับ เครื่องก็มีควันมีไอระบายนะครับตามอายุนะครับ L1802 นะครับคุณ ขาย 45,000 นะครับคันนี้ ต่อรองได้นะครับคันนี้ ตามสภาพต่อรองได้นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ด้านหลังรถ ที่ลูกค้าสั่งจองนะครับ รอคิวจัดส่งนะครับ คันนี้ขอบคุณลูกค้าจังหวัด กาญ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> พอดี อาจจะสับสนไปได้ แต่ส่งไม่ผิดคันแน่นะครับ คันนี้เพิ่งโอนมัดจำมานะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณพ่อไม่ได้มาดูรถนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานแล้วเรารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ